Merry Christmas and Happy New Year ชาวธาตุไฟ เอ้ย ไม่ใช่สีชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ วันนี้นะคะออมก็ถือโอกาสพาน้องลักกี้นะคะ กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาที่ทุกๆคนช่วยเลี้ยงอยู่ ใครก็ตามที่โอนเงินมาสนับสนุนช่องนะคะ มีส่วนช่วยเลี้ยงน้องทั้งสิ้นนะ วันนี้ก็พามานะคะ สวัสดี เอ่อ ไม่ใช่สิ Merry Christmas นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงปีใหม่ค่อยมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ก็ตอนนี้เราก็นับถอยหลังกันแล้วเนาะนะคะ จากเอ่อวันนี้ใช่ไหม ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะก็นับถอยหลังปีหน้าเราก็จะแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีนะคะ ยังไงยังไงซะ สิ่งไม่ดีอะไรก็ตามเนาะ อยากให้ทิ้งไว้ปีนี้แหละนะคะ ทุกๆก้าวย่างที่เรากำลังก้าวเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราเนี่ยนะ ก็ขอให้ทิ้งไว้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยออมอยากให้ทุกๆคนนะคะ แบบ มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเจริญ การงานการเงินความรัก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อะไรไม่ดีขอให้มันผ่านพ้นไป ขอให้มันไหลหายไปดั่งสายน้ำนะคะ ผ่านพ้นปีหกหกไปก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขก็แล้วกันนะคะ อ่ะ สำหรับชาวธาตุดินคนไหนก็ตามที่เคยโอนเงินสนับสนุนช่องมาออมบอกไปแล้วว่ามีส่วนช่วยเลี้ยงน้องนะคะ ลัคกี้เป็นเอ่อกระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาและต้องไปโรงพยาบาลทุกเดือนเลยนะคะ เพราะว่าคอเอียงไงมันไม่ปกติก็จะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะต้องคอยรักษาตลอดนะคะ ตลอดปีหกหกเนี่ยเอ่อออมก็เพลาๆเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินนะคะ เพราะว่า พอทุกๆคนช่วยช่วยโอนเงินมาสนับสนุนช่องออมก็เอ่อลดการใช้บัตรเครดิต หรือว่าลดการอะไรก็ตามที่จะต้องหามารักษาน้องอะนะคะ เพราะว่ามัน มันรายได้ YouTube ของออมมันไม่ใช่ว่าแหมรวยอะไรขนาดนั้นไง ก็พอกินพออยู่ พอมันมีเรื่องค่ารักษาน้องเข้ามานะคะ เอ่อ เนื่องจากรายได้ YouTube มันลดลงแรกๆก็ยังดีอยู่ค่ะทุกคน แรกๆมันก็แบบเฮ้ยเราอยู่ได้เลยแล้วดูแลน้องได้อย่างดีเลยอะไรเงี้ย พอรายได้มันลดลงเนื่องจากกฎกติกาอะไรใช่ไหมล่ะ ออมก็เลยจำเป็นต้องเปิดช่องทางสนับสนุนช่องนี่แหละเป็นอีกทางนึงที่จะทำให้แบบ เฮ้ยเราต้องพาน้องรอดให้ได้อะยังไงยังไงออมก็จะไม่ทิ้งน้องยังไงยังไงออมจะจะแบบทำทำให้มีค่ารักษาน้องให้ได้อะค่ะนะคะ ต่อให้ออมต้องแบบเฮ้ยทุกคนช่วยกันสนับสนุนช่องนะ เพราะว่าจะได้มีค่ารักษาน้องออมก็ทำออมก็ต้องยอมทำอะไรเงี้ยนะคะ อืมเพราะฉะนั้นขอบคุณจริงๆสำหรับเงินสนับสนุนช่อง ใครอยากจะรู้ประวัติเกี่ยวกับลัคกี้กดเข้าไปดูนะ ที่แถบชุมชนน่ะนะคะเอาไปโพสต์ตลอดทุกเดือนที่ต้องรักษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะในนั้นกดเข้าไปอ่านจะยาวหน่อยนะคะ มีประวัติน้องด้วยนะคะ ออมรับอุปการะมาเป็น แปด ปีแล้วทุกคน เจ็ด ปี แปด ปีแล้วค่ะ น้องอายุเยอะแล้วแก่แล้วนะคะ ก็เอ่อเงินสนับสนุนช่องก็ใช้ทำบุญทำทานด้วยอีกส่วนหนึ่งก็ดูได้ที่ชุมชนเหมือนกันเอาไปโพสต์ไว้ตรงนั้นแหละนะคะ แล้วก็ได้ค่าขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อยังไงก็ฝากต่อไปนะเบอร์บัญชี <laughs> อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่องทาง Super Thanks ด้วยปุ่มขอบคุณด้วยก็ขอบคุณเช่นกันเนาะนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ยังสามารถทักจองกันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้นะก็จะเป็นของชาวธาตุดิน ที่มีคู่แล้ว <laughs> ดูดูสายตาลักกี้ ประจำปักแรกมกราคมนะคะสองห้าหกเจ็ดนั่นเองนะคะก็คือหนึ่งถึงสิบห้ามกราคมหกเจ็ดแต่ถ้าใครแบบมันผ่านไปสามเดือน เอ่อหกเดือนปีนึงแล้วอยากกดเข้ามาดูอ่ะ ออมมองว่ามันเป็นไปได้นะคะที่แบบว่าพลังงานเราดันไปซิงกันช่วงนั้นน่ะออมว่าก็ดูได้เหมือนกันไม่ซีเรียสนะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันหน่อยว่าเอ๊ะมีคู่ธาตุดินเนี่ยปักแรกมกราเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้พาลักกี้มา ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็พาลักกี้มาอวยพรนะคะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะสองพันยี่สิบสี่ ทุกๆคนเลย เย้ ขอบคุณพี่พี่ป้าป้าน้องน้องอาอาทุกคนที่โอนเงินมาช่วยผมนะคะ <laughs> เดี๋ยวปีใหม่เจอกันอีก ปีใหม่อมจะเอาลักกี้มาอีก ซื้อซื้อของไม่ทันที่ว่าจะเอามาแต่งน้องอะตอนแรกก็อยากจะแต่งให้น้องน่ารักน่ารักหน่อยแต่แบบคอเอียงน้องก็ไม่รู้ว่ามันจะมันจะแต่งยังไง ติดโบได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าคำทำนายกันนะคะ ฝอยไปสี่นาทีแล้ว ลักกี้ไปก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ยรักลักกี้จังเลยอะ น้องน่ารักมากเพราะว่าน้องเด็กดีมากทุกคนน้องแบบเป็นเด็กดีจริงๆหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลรักน้องทุกคนเนี่ยคอเขาเอียงอย่างเงี้ยเห็นไหม น้องน่ารักน้องเป็นเด็กดีโอโอโอนะคะมาเรามาช่วยกันดูแลน้องเนาะเดี๋ยวออมปล่อยน้องก่อนนะคะอ่ะขอบคุณลูก อึ๊บนาวไปไป เอา มาเข้าคำทำนายกันค่ะขอโทษด้วยนะ ชาวธาตุดินนะคะ ที่มีคู่แล้ว รวยรวยเฮงเฮงนะคะสุขภาพดีๆทุกคนนะ อ้าวมาเข้าคำทำนาย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์นะคะขอดูหน่อยว่ามีคู่ธาตุดินคุณกับเขาเป็นยังไงขอดูก่อนเลยพลังงานหลัก พลังงานหลักมีคู่ธาตุดินค่ะ โอ้ย ขนน้องร่วงมาช่วงผัดขน เอาล่ะมีไพ่ชาวกรกฎนะคะ อืมก็ดำเนินความสัมพันธ์มาแบบเอาเงินเป็นตัวตั้งเลย <laughs> นะคะ อาจจะแบบว่าเฮ้ยมองเห็นคุณค่าของกันและกันก็ไปกันไปเรื่อยๆนะคะ รูทีนสม่ำเสมอ แต่มีบ้างแบบไม่ค่อยยอมกันนะ เช่นอะไร มันมีความแตกต่างไหม อายุเชื้อชาติ ศาสนาภาษาวัฒนธรรมระยะทาง วิธีคิดทัศนคติอะไรก็ตามเนี่ยเนาะ อาจจะมีบ้างค่ะ คำพูดคำจาไม่ยอมกันบ้าง ดื้อๆใส่กันบ้าง แต่มันก็ไปกันเรื่อยๆ มันชินชาแล้วผมว่านะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบชินชา แล้วก็ เหมือนกับ ช่วยกันทำมาหาเงิน เออ นะคะ โฟกัสเรื่องเงินเป็นที่ตั้งเลย นะ แล้วก็มีไพ่ชาวพฤหัสธนูมีนและวันเสาร์ มังกรด้วยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือน พรหมลิขิต นำพามาให้ได้มาเป็นคู่กัน ให้ได้มาเป็นแฟนกันใช้คำนี้แล้วกัน ยังไม่ได้มีไพ่ชัดเจนว่าเป็นคู่ แต่ก็นั่นแหละ เอ่อ เกณฑ์ชะตามันต้องมาเจอกัน มันก็มาเติมเต็มกันได้ประมาณนึงละแต่ว่าหลายๆคนในที่นี้เป็นรักทางไกลนะคะ เป็นรักที่มีความแตกต่างกันจริงๆด้วยก็ได้นะ เนี่ยอาจจะติดต่อกันผ่านโซเชียลออนไลน์อะไร นะคะ เอามองเห็นเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีมีคุณค่านะ เนี่ยนะคะ จากพลังงานนะคะ อืม คนเราอะลิ้นกับฟันมันมีทั้งนั้นแหละออมว่าเนาะ ไอความแตกต่างอะไรเนี่ย ใครมันจะมาเกิดมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ นั่นมันก็ ขนาดแฝดก็ยังนิสัยไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันเป๊ะนะคะ ก็เป็นลิ้นกับฟันปกติเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรดูน่าเป็นห่วงนะ อาจจะห่างๆเหินๆกันบ้าง มันไกลกัน มันไม่ค่อยจะสนใจ มันชาชินละ มันชินชาละ นะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันที่มีคู่แล้วปักแรกมกราหกเจ็ดเป็นอย่างไรคะ ปักแรกมกราหกเจ็ดเป็นอย่างไร มีไพ่ชาวเมษนะคะ บางทีก็เหนื่อย ความเหนื่อยทำให้ทะเลาะกัน ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ นะคะ หรือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทมากๆ อาจจะเหนื่อยเครียด มันก็เลยทำให้ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเพราะความเหนื่อยความเครียดแท้ๆเลยเนี่ย อืม พองานยุ่งงานแย่เหนื่อยเครียดก็ กลายเป็นทะเลาะกัน แต่เอาว่ามันก็ยังแบบ มองดูอยู่แหละ มองดูอะไรอ่ะ คือดูว่าการเงินการทองมันจะมีอะไรที่มันมั่นคงไหมนะคะ เอ่อ สถานการณ์ความมั่นคงในความสัมพันธ์มันจะงอกเงยไปทางไหน นะคะ อืม นั่นแหละ เรื่องอีโก้ เรื่องทัศนคติ ความเข้ากันไม่ค่อยได้ นั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้ทะเลาะ แต่มันเกิดจากประเด็นคือความเหนื่อย นะ ความเหนื่อย ความงานยุ่งงานเยอะ หรือการแบบทุ่มเท ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทเยอะ มันก็เลยทำให้รู้สึก อืม นะคะ แบบ คนที่ทุ่มเทอ่ะ มันก็จะรู้สึก เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็ต้องการอะไรที่มันเยอะอยู่แล้วอ่ะ มันก็อาจจะทำให้เหนื่อย เสียใจที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการเป็นไปได้ไง ปักแรกมกราอาจจะตึงๆหน่อยนะคะ มีตึงๆบ้าง ค่าใช้จ่ายเยอะหรือเปล่า นะคะ เหนื่อยอะไรมาก็พูดไม่ถูกหูกันงี้นะคะ ปักแรกมกรามีคู่ธาตุดินเขาจะรู้สึก อย่างไรกับคุณค่ะมีไพ่ชาวมีนนะคะ เขาจะรู้สึก เอ่อมันมันเป็นความรู้สึกในเชิงแบบ สมมตินะมันไกลกันทำอะไรกันไม่ได้ ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนโสด โฟกัสเงินโฟกัสงาน นิ่งๆ อารมณ์เหมือนรู้อยู่แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละเออ ความเป็นครอบครัวความเป็นแฟนกันมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ นะคะก็เลยจะค่อนข้างแบบ เขาอาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ เหมือนอยู่ ใช้คำว่าอะไรเดีย อารมณ์เหมือนกับ อยู่ตัวใครตัวมันนิดนึงเนาะเพราะว่ามัน อืม หรือเขาจะคิดเรื่องเงินมากๆก็ได้ไง นะคะ เขาโฟกัสความมั่นคงหรืออยากได้ความมั่นคงมากๆไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านการเงินหรือความมั่นคงในความสัมพันธ์นะมันเป็นไปได้ทั้งคู่อะนะคะ เนี่ยแล้วมันมีการรอคอยมันมีช่องว่างระหว่างกันมันมีความห่างเหินอะไรบางอย่างไหมอะนะคะที่ทำให้เขาก็อดทนมาพอสมควรน่ะ นะคะแต่ความผูกพันนะมันมี ถึงบอกไงมันอยู่ตรงนั้นแหละเงี้ยมันอยู่ตรงนั้นแหละเพียงแต่ก็ ใช้ชีวิตเหมือนคนโสดเพราะว่ามันไกลกันก็ได้ไงเนี่ยมันเป็นการโฟกัสเงินโฟกัสความมั่นคงโฟกัสตัวเองนะคะก็อาจจะอยากไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่า อืมทีนี้ ความรู้สึกของเขาออมเลยมองว่ายังไงยังไงซะก็ยังมีความผูกพันมั่นคงอยู่ค่ะใช้คำนี้แล้วกันนะคะยังไงยังไงซะก็ยังมีความผูกพันมั่นคงอยู่ เพียงแต่แค่รู้สึกว่ามันมันอยู่เหมือนคนโสดอะนะคะ แล้วเขาจะ take action ยังไงกับดินคะมีคู่ธาตุดินเขาจะ take action ยังไง เขาจะ take action ยังไง มีไพ่ชาวเมถุน อืม เอ๊ะ ทำไมเขารู้สึกเหมือนกับ เดี๋ยวนะ เขาจะ take action ยังไง เขาจะพยายามแบบ ประคับประคองด้วยการแบบเออพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่าปักแรกมกราอาจจะมี มีเรื่องราวบาดหมางใจกันบางอย่างค่ะ นะคะปักแรกมกราจะมี เรื่องราวบาดหมางอะไรอะอะไรกันแล้วเขาน่าจะพยายามพูดคุยเพื่อประคับประคองสถานการณ์อะ อืม ทำอะไรไปบางอย่างโดยไม่ไม่ไม่ทันยั้งคิด นะคะ สักอย่างหนึ่งเนี่ยทำอะไรไปด้วยความเอาแต่ใจหรืออารมณ์หรืออะไรไม่รู้แต่ว่าก็จะก็จะแบบมาพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจนะ อืม การ take action น่าจะเป็นลักษณะ โอ้ยทำไปแล้ว ไม่เป็นไรซ่อมใหม่ <laughs> ทำเองซ่อมเองอะไรเงี้ยนะ เออ น่าจะมีเรื่องราวบาดหมางใจกันแต่เขาจะมาซ่อมแซมค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ามีเรื่องราวบาดหมางอะไรใจอะไรกันเขาจะมา take action ในเชิงมาซ่อมแซมนะ มาซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอ นะคะ อ่ะ แล้วดินนะคุณจะทำยังไงกับเขาหรอ มีคู่ธาตุดินตัวคุณน่ะจะทำยังไงกับเขา มีไพ่ชาววันอังคารนะคะ มีไพ่ชาวตุล ธาตุดินจะทำยังไง อืม ตัวคุณก็เหมือนกับ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ในลักษณะแบบเป็นการดูแลเป็นการ เอ่อ เกื้อกูลอะไรแต่แต่ตัวคุณเองก็ต้องการอะไรที่มันสมเหตุสมผลน่ะ เพราะฉะนั้นการ take action ของคุณคือคุณก็ดูแล เกื้อกูล ช่วยเหลืออะไรกันเนี่ยแหละ แต่แต่ตามให้มันสมเหตุสมผลตามเหตุผลนะ ดูแลตาตามเหตุตามผลค่ะ คุณจะทำยังไง กับเขาดิน อืม ออกแนว ออกแนวเดี๋ยวนะ คุณน่าจะอยากเป็นฝ่ายควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นอย่างใจ นะคะ ใช้คำนี้นะ อยากจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันได้อย่างใจ นะคะ คุณจะไม่ค่อย ใช้คำว่าอะไรดีอะ ต้องใช้คำว่าไม่ค่อยไม่ค่อยตามใจเขาใช้คำนี้ได้ไหม ไม่ค่อยตามใจเขาพยายามจะ ตามใช้เหตุใช้ผลนะ อะไรเงี้ย พยายามที่จะใช้เหตุใช้ผลนะ อืม แล้วก็จะพยายามลุกขึ้นมาเหมือนเป็นผู้นำความสัมพันธ์ค่ะ เออ เดี๋ยวฉันนำเอง ฉันนำทางเอง นะคะ เอาตามฉันว่า เอาตามนี้นะ อะไรเงี้ย เออ แล้วจริงๆดินรู้สึกยังไงกับเขาเหรอ มีคู่ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาเหรอ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวพิจิก โอ้ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ คิง เอ่อ คิงไม้กับควีนไม้นะคะ ชาวธาตุดินจริงๆคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกว่าการที่คุณพยายามเอาใจใส่ อย่างที่บอกลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ เอ่อ ทำนู่นนี่นั่น หรือทำอะไรก็ตามให้ ให้มันได้อย่างใจคุณ คุณมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้อะไรอะไรเนี่ย มัน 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 มันเปลี่ยนแปลงหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันมาประสานได้ เช่น คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมองไปในทิศทางเดียวกัน ในลักษณะที่ต่างคนต่างบ้างาน อ่า นะคะ เขาบ้างานคุณบ้างาน เป็นพวกชอบพัฒนาทั้งคู่ แล้วคุณก็รู้สึกว่า สิ่งที่คุณพยายามทำมามันได้ผลน่ะ มันเป็นทรงนั้นน่ะ เออ คุณ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพยายามมาทำมา ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรหลายๆอย่าง การเป็นห่วงนะคะ การดูแลเทคแคร์ หรือว่าการเขาเรียกอะไรนะ การหารายได้เพิ่มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ มัน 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 มันได้ผลแฮะ มันเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับเขาตอบสนองคุณในทิศทางที่แบบ เออ เหมือนในทิศทางที่คุณต้องการอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นภาพรวมนะคะ ถามว่าดินรู้สึกยังไงกับเขา ตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างก็ตามค่ะ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ แล้วซึ่งคุณมองว่า เออ มันเหมือนทำสำเร็จนะคะ ซึ่งพลังงานของคุณแน่นอนเลย คุณไม่ได้อยากจะตามใจเขาขนาดนั้น คุณจะพยายามใช้เหตุใช้ผลกับเขานะคะ อืม พยายามจะควบคุมบางทีเป็นเรื่องเงินก็ได้ ควบคุมไม่ให้ค่าใช้จ่ายมันเกินนะ ควบคุมหมุนเงิน อ่า คุณก็เลยมองว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายเอื้อประโยชน์ เอื้ออำนวย หรือเป็นฝ่ายทำให้อะไรอะไรมัน มัน มันสำเร็จได้ดีหรืออะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายหาวิธีประคับประคอง หาวิธี เอ่อ ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่มันได้อย่างใจนะคะ จะมีความยึดโยงกับความคิดวิธีคิดการกระทำไหวพริบของตัวเองเป็นที่ตั้งมากๆในความสัมพันธ์เนี้ย อืม เอ่อ แล้วขอดูหน่อยว่าแล้วทิศทางความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงคะ ทิศทางความสัมพันธ์มีคู่ธาตุดินจะเป็นยังไง มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวพฤษภชาวสิงห์ชาวกุมชาวตุลนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์เหมือนกับมันจะยังมีการควบคุมกันอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะสบายใจมากขึ้นนะ มันเหมือนกับเมื่ออะไรอะไรเนี่ยมันถูกปรับถูกเกลี่ยถูกเฉลี่ยนะคะ ให้ไปในทิศทางที่เหมือนควบคุมได้แล้ว คอนโทรลได้แล้ว เอาอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันจะสบายใจมากขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังพยายามที่จะใช้เหตุใช้ผลหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องยุติธรรมอยู่ดีนะคะ แนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ มันเหมือนกับการที่พยายามทำอะไรตรงเนี้ยนะคะ มันจะช่วยทำให้พวกคุณเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ อืม เมื่อมันทำอย่างนั้นมานานมากพอ มันจะช่วยให้เข้าเข้าใจกันมากขึ้น แล้วมันจะรัก เป็นการที่เขารักคุณในแบบที่คุณเป็น หรือคุณรักเขาในแบบที่เขาเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะ ทิศทางแนวโน้ม อืม นะ จะยิ่งช่องว่างที่มีระหว่างกันก็จะแคบลงนะคะ การ take action การสนับสนุน support การห่วงแหนซึ่งกันและกันนะคะ หรือการพยายามพัฒนาด้วยความรักอะ การพัฒนาด้วยความรักทำให้ความสัมพันธ์มันมันลดช่องว่าง แล้วก็จะรักกันและกันในแบบที่มันเป็นอะ ออมเห็นเป็นแบบนั้นนะคะ อืม ไพ่มีอะไรอยากแนะนำดินไหมคะ มีคู่ธาตุดินไพ่อยากแนะนำอะไรอืม ไพ่คู่ขึ้นอีกแล้วนะ คิงถ้วย ควีนถ้วยนะคะ เอ่อ ความตึงเกินไปอะไรบางอย่าง การตีกรอบอะไรมากเกินไป มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อไปสักนิดนึง แต่ทั้งคู่ยังไงก็รักกันค่ะ การ support สนับสนุน การพูดคุยเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายปลายทางด้วยกันเนี่ย ทำให้พวกคุณยังเป็นคู่กัน ทำให้พวกคุณรักแล้วก็เป็นห่วงกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบ้าง เอาว่ามันอาจจะเป็นธรรมดาก็ได้ค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ใดก็ตามที่มีเรื่องให้ strict เรื่องที่จะต้องตึงเนี่ย ทำให้เกิดภาวะความน่าเบื่อ มันไม่หวือหวา มัน มันไม่ entertain มันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ไง อืม นะคะ ก็ เอ่อ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ในมุมมืดมุมอับอะไรก็ตามที่เป็นที่น่าสงสัยนะคะ ว่ามันไม่รู้จะคาดเดาตรงจุดนั้นได้อย่างไรอะไรเงี้ย เอามองว่าการพูดคุยการเคลียร์กันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ให้อย่าให้มากไป เพราะว่าพอมันมากเกินไป การตึงการ การสตริกเกินไปอ่ะ เอาว่ามันทำให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อไปหน่อย ต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะ อืม อาจจะต้องใช้วาทศิลป์หรือว่าต้องหว่านล้อมดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ อืม อันนี้คือคำแนะนำนะคะ เออ ออมว่าออมไม่เปิดไพ่ข้อความดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ลองเปิดของธาตุไฟไปแล้วออมรู้สึกไพ่มันกึ่งๆเป็นไม่ชัดเจนซะเยอะอะ หรือว่าจะเอาอะเอาก็ได้อะ เปิดก็เปิด <laughs> อะ ข้อความให้ชาวธาตุดินนิดนึงว่าเขามีอะไรอยากบอกดินบ้าง หนึ่งดาบนะคะ เขาต้องการอะไรที่มันเด็ดขาดชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าชาวธาตุดินเป็นคนที่พิเศษจริงๆนะคะ เขากลัวหรือไม่กล้าที่จะพูดอะไรบางอย่างกับคุณไม่รู้เนี่ย นะ เขาอยากเป็นฮีโร่ของชาวธาตุดินค่ะ เขาต้องการคุณด้วยนะ อ๋อเมื่อกี้หนึ่งไม้เท้าใช่หนึ่งไม้เท้าคือเขาต้องการ อาจจะเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ มีแรงบันดาลใจที่ดีต่อกันอ่ะหรือเขาต้องการสิบแปดบวกก็ได้ค่ะเป็นเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องสิบแปดบวกหรือเขาเอางานมาก่อนก็แล้วก็หนึ่งดาบก็ขึ้นมาเหมือนกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความชัดเจนความไม่คลุมเครือคือสิ่งจำเป็นด้วยก็ได้นะคะ เขา เขาหวังว่าให้อะไรอะไรมันแตกต่างไปจากเดิมอาจจะไม่ค่อยชอบสภาวะอะไรบางอย่างที่เป็นอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาหมายถึงเขาเขาหมายถึงเขาพูดยังไงเขาหมายความอย่างนั้นด้วยค่ะ นะคะอาจจะเป็นคนบอกบอกว่าปากตรงกับใจหรือสื่อสารตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย เขาบอกชาวธาตุดินน่าจะเป็นแสงสว่างให้เขานะ light นะคะ เขาต้องการคำแนะนำดีๆด้วยอะ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ กลัวที่จะคุยอะไรกับคุณไม่รู้สักอย่างแสดงว่าเขาบางทีอาจจะอยากได้คำแนะนำจากคุณก็ได้ไง อืม นะคะแต่ก็อาจจะไม่กล้าพูด ใต้สำรับ เขาบอกว่าชาวธาตุดินเนี่ยทำให้เขาอยากจะทำอะไรแผลงๆพิเรนพิเรนกับคุณนะคะ อ่ะมา แล้วชาวธาตุดินน่ะที่มีคู่แล้วคุณอยากบอกอะไรคู่คุณชาวธาตุดินอยากจะบอกอะไรคู่คุณนั่นชาวธาตุดินบอกอยากมีเซ็กกับเธอ <laughs> อยากมีเหลือเกินทำแต่งงานอะไรอย่างนี้เปล่า โอ้ชาวธาตุดินบอกว่าฉันมีแรงปรารถนากับเธอจังเลยนะคะ อยากให้เขารักคุณค่ะคุณอยากให้เขารักคุณชาวธาตุดิน โอ้ชาวธาตุดินต้องการเขามากๆเลยเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แต่เขาก็ต้องการคุณ I want you เหมือนกันนะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยอะ แล้วเขาก็ถามชาวธาตุธาตุดินถามเขาว่าเธอต้องการอะไรบอกฉันมาสินะคะ อืมจะตอบสนองให้นะอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะชาวธาตุดินถามเขาว่าเคยแคร์ฉันบ้างหรือเปล่า ชาวธาตุดินบอกว่าฉันยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่เลยนะอ่าอาจจะ ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าอยากให้เธอรักฉันอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะมีอีโก้กันด้วยนะความสัมพันธ์นี้ชาวธาตุดินอาจจะอยากบอกเขาว่าเขาอีโก้เยอะจังหรือว่าคุณมีก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินใช้กฎแรงดึงดูดกับเขาค่ะ อ่ะชาวธาตุดินบอกว่าเขาสำคัญนะทั้งคู่ต่างเห็นความสำคัญของกันและกันนะเนี่ย นะเขาบอกว่าคุณสำคัญมากๆชาวธาตุดินก็บอกว่า เธอก็สำคัญนะคะ ชาวธาตุดินกำลังจะเชื่อเชื่ออะไร กำลังจะเชื่อ ชาวธาตุดินกำลังจะเชื่ออะไร โอ้ชาวธาตุดินอาจจะกำลังเชื่อแล้วว่าเออเขาน่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะเอาล่ะพลังงานดูโหยหากันนะคะไม่ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้ทำการบ้านหรือเปล่า <laughs> ลองทำลองกลับมาทำการบ้านดูนะอาจจะดีขึ้นก็ได้ความสัมพันธ์นี้นะโอเคค่ะยังไงก็ฝากนะคะกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็สนับสนุนช่องเบอร์บัญชีใต้คลิปเลยวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะชาวธาตุดินสวัสดีค่ะบ๊ายบาย